อืม จากนี้นะจากตรงไอ้ mark นี่ครับ มาถึง มันมีสิบเก้าเส้นครับ สิบเก้าข้อนะหนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด สิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก สิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าถึงไอ้สีแดงสีนี้ ทางนี้มีสิบเก้า ถ้าช่างสมัยก่อนนะถ้าอันนี้เขาลบหายไหมเราก็นับสิบเก้า ทางนี้ยี่สิบสามครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบ สิบเอ็ดสิบสองสิบสาม สี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสามถึงตรงนี้พอดีครับ ตรงไอ้ตรงกลางเนี่ยไอ้ตรงนี้ไม่ต้องนับตัวหนึ่งตรงนี้ก็ไม่ต้องนับ เว้นไว้อย่างละตัว ฝั่งนี้ยี่สิบสามครับ เรียงแบบนี้ถูกต้องเรียงแบบนี้นี่มันจะดันโซ่ดัน ตัวดันโซ่อยู่นี่ครับดันในนี้ ดันแบบนี้เข้าตัวดันโซ่ครับ อืม ฝั่งนี้ยี่สิบสามฝั่งนี้สิบเก้าครับ ถ้าเราถ้า mark นี่หายนะถ้าช่างเขาบางคนทะลึ่งไปล้างอันนี้ออก เนี่ยล้างเขาล้าง mark นี่ออกเราหาไม่เจอบางที พอนับอย่างเงี้ยนับจากนี้ไปฝั่งนี้สิบเก้าฝั่งนี้ยี่สิบสามครับ ช่างโบราณจะนับอย่างนี้แหละ นี่ได้แล้วพร้อมประกอบแล้วครับ เดี๋ยวใส่ง่ายๆก่อนใส่ตัวนี้ก่อนง่ายๆเนี่ย ใส่นี่หกตัวก่อนง่ายๆก่อน